ตายตามแต่ว่าติดธุระไม่ว่างแต่จะจัดงานศพให้ จนถามภรรยาหลวง ภรรยาหลวงบอกว่าถ้าพี่ตายเมื่อไหร่ฉันตายตามทันที ก็ปรากฏว่าเมื่อฉันนิพพาน
สวยมากเลย
กูนะอิงหมดยิ้มเลย อิงอนุบาลกลับดึกจะได้นอนกับอิงดีกว่า
หลับได้ ไม่เป็นไรเลย
แม่บอก
เราให้ท่านรองผู้ว่าท่าน ได้กราบลาพร้อมกันนะญาติโยมนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ ญาติโยมต่อแถวมารับ ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่า มารับ อย่าวิ่งนะญาติโยมนะ